มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
เดี๋ยวเราจะสาธิตการยิงปืนกลแกตลิงทำไงคะพ่อเนี่ย
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
จับปึ๊บ ปึ๊บปั๊บเอาเลยสั่งมีแสดงว่าต้อง
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
ใช่ไหมคะ ฉะนั้นสั่งให้ไป สั่งวัตถุประสงค์การยิงมันใช้เวลา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ฟังคำบอกคำสั่งผู้เข้ารับการฝึกกลับหลัง
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่า
สีเขียวสีแดงคือสีของ กองทัพบกเมื่อรวมกันแล้วก็เลยกลายเป็นโรงเรียนนายสิบทหารบก
ทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
ที่เป็นกำแพงสีเขียวกับสีแดงพ่อคะเห็นใช่ไหมที่เป็น ที่
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ฟังคำบอกคำสั่งผู้เข้ารับการฝึกกลับหลัง
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี
รถตกใช่ไหมและนี่มอสยามโยนไปใช่ไหม
ปรารถนา ให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
ตั้งแต่ปี 2504 ถึงปัจจุบันเรามีการตำรวจ
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไหว
200 กอง 200 ครับรอเช่นไรมั่งอ่ะถ้าคุณถาม
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้